ทำยังไงให้ออกรถได้แน่นอน บางคนนะครับก็จะมีคำถามนี้เกิดขึ้นมาในหัวว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยออกรถได้ไหมแต่การที่จะจะออกรถเนี่ยคืออะไร การที่เราน่ะไปยืมเงินจากสถาบันการเงิน หรือไฟแนนซ์นั่นเองเพื่อใช้ในการออกรถนะ แต่ว่าการที่ไฟแนนซ์หรือสถาบันการเงินน่ะจะให้คุณยืมเงินเนี่ยเขาพิจารณาอะไรบ้างเดี๋ยวผมมาตอบให้ฟังนะครับโดยสามข้อนี้เอง โดยในข้อแรกนั่นเองคือการที่เขาจะเช็คว่าคุณน่ะจะคืนเงินเขาไหม ในข้อนี้เช็คอะไรคือการเช็คเครดิตบูโรนั่นเองนะครับหรือเช็คประวัติการผ่อนนั่นเอง การที่เราจะมีประวัติการผ่อนที่ดีนั้นทำยังไงเหรอทำแค่ว่าไปทำบัตรเครดิตมาสักใบหนึ่งนะครับแล้วก็เอาไปรูดผ่อนแล้วก็คืนเขาให้เป็นปกติ เพียงเท่านี้เราก็ได้เครดิตที่ดีแล้วนั่นเอง หรือถ้าไม่มีเครดิตเลยมันก็พอไปได้ แต่ขอแค่ว่าเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาไปรูดแล้วคืนไม่ตรงหรือไม่คืนเนี่ยจะกลายเป็นติดแบล็คลิสต์ทันทีนะครับ ในข้อสองนะครับก็คือการดูว่าคุณเนี่ยจะคืนเขาได้ไหมการดูว่าคุณคืนเขาได้ไหมคืออะไรครับเขาจะดูว่าคุณมีความมั่นคงแค่ไหนมีรายได้เท่าไหร่ อย่างเช่น ถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทนะครับเขาก็จะดูว่าคุณมีสลิปเงินเดือนออกมาเท่าไหร่ เดิน statement ดีไหมหรือการฝากเงินเดินบัญชีนะครับแล้วก็ดูว่าบริษัทที่คุณทำเนี่ยมีความมั่นคงแค่ไหน หรือว่าถ้าคุณเป็นอาชีพอิสระ อย่างเช่นแม่ค้าส้มตำเขาก็จะดูว่าคุณมีลูกค้ามาเท่าไหร่ เอาของเนี่ยเอาของไปเป็นวัตถุดิบแค่ไหน เช่าหน้าร้านเป็นแผงลอย หรือเป็นรถเข็น อย่างนี้ก็คือเป็นการดูว่ามีความมั่นคงแค่ไหน แล้วก็ดูการเดินเงินในบัญชีนั่นเอง ผมเคยมีเคสตัวอย่างนะครับ ที่เคยออกมาได้เนี่ยคือลูกค้าเนี่ยทำลอตเตอรี่เขาก็แค่มีเอกสารแค่ว่าลอตเตอรี่เนี่ยรับมาเท่าไหร่ แล้วก็ปล่อยไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอาเงินตรงเนี้ยไปหมุนในบัญชี เท่านี้ก็เคยออกรถได้นะครับผม ส่วนข้อสามนะครับข้อสุดท้ายก็ดูว่าคุณเนี่ยจะยืมเขาเท่าไหร่นั่นเอง การจะยืมเท่าไหร่เนี่ยก็คือดูว่าคุณต้องผ่อนเท่าไหร่ ก็แค่เลือกรถเนี่ยให้มันพอดีกับตัวที่คุณผ่อนได้เท่านั้นเอง แค่นี้ก็บอกเลยว่าผ่านฉลุยนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะว่าจะอาชีพอะไร ไม่ว่าอาชีพอะไรผมบอกเลยว่าออกได้แค่มีแหล่งที่มารายได้ แล้วก็ไม่สีเทาเท่านั้นเอง ส่วนใครที่อยากปรึกษานะครับว่าเอ้ยตัวเองเนี่ยออกรถได้ไหม หรือมีคำถามอะไรอยากมีวางแผนจะออกรถมือสองเนี่ยลองคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ก็ได้ หรือว่าลองทักเข้ามาถามใต้โปรไฟล์ได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ